สบายดีน้องเดือน หยุ่มน้ำไปใช้บาดนี่
หดผัก
หดผัก
โดย
โอ้ ผักนี่บ่
โดย
โอ้ ผักหยังน้องเดือนนี่
ผักกาด
ป้า <laughs> คือว่าถี่แท้เนาะ เออ โดยพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพบพ้อกับช่องบ่าวเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของน้องเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาสองคนกับบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงที่ว่าเพิ่นดำเนินการเฮ็ดเฮือนของน้องเดือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเทคานแล้วแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมามื้อนี้ก็โอ้ยค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปติดตามรับชมไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ ไป <coughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ มาบัดนี้ดินทรายจนเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทรายเพิ่นกะเบิดได้นี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เทคานจนสิแล้วได้นี่เนาะ โอ้ ไวเติบเลยพี่น้องเอ้ย จะได้เอาดินเอาดอนเข้าไปนี่ได้บาด โอ้ หม่องนี้ยังบ่แล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นได้เอาลวดมาให้มัดนี่ เพิ่นว่าทางช่างเพิ่นเบิดลวดมัดพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเข้าไปเบิ่งนี่เด้อเนาะ ยังบ่แล้วหม่องนี้พี่น้องเอ้ย เบิดปูนบ่เนาะ คือสิแม่นเบิดปูนนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ แข็งได้เนาะพี่น้องเนาะ แข็งไว แข็งไว โอ้ ทางน้องเตโชบ่คือเตซินบ่ โอ้ แข็งบ่ได้เนาะ เนาะ คักๆ สบายดีน้องเดือน หยุ่มน้ำไปใช้บาดนี่
หดผัก
หดผัก
โดย
โอ้ ผักนี่บ่
โดย
โอ้ ผักหยังน้องเดือนนี่
ผักกาด
ป้า คือว่าถี่แท้เนาะ เออ แบบมันขึ้นมา มันบ่ถี่เลยบ่น้องเดือนนี่
ถี่แล้ว
<laughs> โอ้ เพราะว่าเฮาโพนเฮามันที่พื้นที่น้อยเนาะ
โดย
โอ้ น้องเดือนหดผักพอดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดคือช่างคือบ่มามื้อนี้น้องเดือน เพิ่นเมือแล้วบ่
มาตอนเช้าแล้วเพิ่น
โอ้
เบิดแล้วเฮ็ดปูนก็เบิดแล้ว แล้วก็
โอ้
เพิ่นไปเฮ็ดอยู่บ้านพ่อน้องพร
คือทุกอย่างนี่คือแบบเครื่องยังบ่พอเนาะ เพราะว่า
โดย
ปูนก็เบิด
แม่น
ลวดมัดก็เบิด
โดย
โอ้ ก็คือเพิ่นต้องไปหม่องอื่นก่อน
โดย
ถ้าเฮามีมาเพิ่นก็มาให้คือเก่าเนาะ
โดย
โอ้ โดย โดย น้องเดือนมาหดผักพี่น้องเอ้ย <laughs> นึกว่าไปทางไหนเบิดเลย ช่างคือสมอยสมีแท้เนาะ
แม่น
เออ เพิ่นเบิดแนวเฮ็ดเนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังน้องเดือนมื้อนี้
ซี้นแห้ง
ซี้นแห้ง
โดย
โอ้ โดย โดย ไผอะผู้ชายที่มาย่างมากินนี่
ย่างมากินนี่
แม่น
น้าบ่าว
อ๋อ น้าบ่าวบ่
โดยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่
โอ้ โอ้ เพิ่นมาซอยเจ้าอยู่นี่บ่
โดย
โอ้
ช่างเพิ่นจ้าง
อ๋อ คือเพิ่นเฮ็ดนำกันกับช่างบ่
โดย
บัดนี้เพิ่นมา เพิ่นเมือแล้วเนาะ
ยังอยู่
ยังอยู่
โดย
เพิ่นยังบ่ได้มีแบบครอบครัวบ่
มีแล้ว
อ๋อ มีแล้ว
โดย
อ๋อ ก็มาซอยทั้งเอื้อยแล้วก็หลานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เนาะ ซอยกันพี่น้องเอ้ย เออ โดย โดย ผักอีตู่เพิ่นนี่ก็ยังพอได้ใช้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ๋อ บ่ได้ขอน้องเดือนจักอันนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอามาใส่แกงปลา แกงกบก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออ อันนี้ผักหอมเปรย์เนาะ
โดย
น้องเดือนกับพี่น้องเอ้ยเป็นคนดุมั่นขยันพี่น้องเนาะ ผักหดเนี่ย คือช่วงนี้บ่ได้ไปหารับจ้างรับป้ายทางใดเนาะน้องเดือน
แม่น
เพราะว่าข้าวน้ำก็แล้วบ่แล้วเนาะ
โดย
กับอยู่กับเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานตัวเองแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ซอยทั้งช่างเพิ่นแน่พ่อแม่แน่เนาะ
โดย
ถ้าไปก็บ่มีผู้แบบแล่นเต้นแล่นเนาะ
แม่น
โดย โดย เบิดแล้วบ่บัดนี้
เบิดแล้ว
เออ ผักอีตอกอีตู่บ่ได้หดบ่
บ่
เพราะว่ามันเป็นดอกเลยเนาะ
โดย
เออ โดย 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 พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะ เฮือนของน้องเดือน อันนี้คือแห้งประเทศบ้านนี่บ่น้องเดือนนี่
เห็นวานนี้
วานนี้
โดย
แห้งแล้วบืนได้แกะได้เนาะ
แม่น
แกะแป้นตัวนี้แล้วก็
แล้วก็อยู่พุ้น
ย้ายตัวนั้นต่อ
แม่น คันฮอดเช้าได้สิพออยู่แต่นี่ก็
แบบเสานี่เพิ่นต้องทุบแบบนี้หรือบ่เนี่ย
แม่น
แล้วเฮาก็โอบนี่ใส่ต่อเนาะ
โดย
โอ้ ต้องคั่นห้องนี่อีกบ่เนี่ย
แม่น
เพราะว่ากระเทิบไปทางนี้เนาะ
โดย
โดย โดย คือบ่ได้ก็เอาดินเข้าได้เนาะ
โดย
เอาดินเข้าแล้วก็เทพื้นพี่น้องเนาะ แต่บ่หั้นน่ะสิบ่ได้เทหลายปานใดเนาะน้องเดือน เพราะว่ามันเป็นโพนอยู่แล้วเนาะ
แล้ว โดย
ดีใจนำน้องเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดย โดย อ่ะ สู้ๆ น้องเดือนเนาะ
โดย
จักหน่อยก็มีบ้านเฮือนเป็นของตัวเองแล้ว บ่อนนี้แบบเชิงสายไฟเนาะน้องเดือน
แม่น
น้องเพิ่นก็นอนอยู่พุ้นนะพี่น้องเนาะ น้องเดือนนอนอยู่เนาะ เพื่อนบ่คือว่านอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
คือแบบมีแต่ปูนได้หยัง คือสินอนได้อยู่บ่
แลงมาแล้วเอาเข้าเตียงตัวนั้น
อ๋อ เตียงตัวนั้นเข้าไป
โดย
โดย โดย ฮะ พี่น้องเนาะ ฮะ ก็สิให้ทั้งน้องเดือนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ โดย โดย สบายดีเด้อน้องเดือนเด้อเนาะ
โดย สบายดี
โดย ดีใจนำน้องเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเนาะ ดินทรายเพิ่นนี่ก็สิเบิด ดินแห้งก็สิเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนเพิ่นนี่สิเอาหน้าออกมาพี่ พี่น้องเนาะ เป็นโมเดิร์นเนาะพี่น้องเนาะ โดย โดย อันนั้นก็ โอ้ ทางเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะ เฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้ว คือทางน้องนุ่งบ่เพิ่นเฮ็ดฮั้วเนาะพี่น้องเนาะ โดย โดย ห้องนี้เพิ่นไปเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่เทแล้วก็จั่งสิต่อห้องนี้เลยเนาะ ผู้นี่เพิ่นก็ขุดลงหลายได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ทางน้องนุ่ง อ้ายน้องนุ่งเพิ่นฝังละฮั้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตอนของไผของมันบ่เนาะ คือในใดพี่น้อง คือเพิ่นคือไปฝังไกลแท้เนาะ โดย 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 อ่ะ โอเคพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ขึ้นมาหาทาง อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเฮือนน้องเดือนเนาะ เพราะว่าค่ำแล้วพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเผยก็ขึ้นมาแต่พุ้นแหละพี่น้องเนาะ ขึ้นมาหาแม่ตู้พันพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิกะเกียมยกเฮือนคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทางเอื้อยเวียงเพิ่นว่าบ้านเฮือนเพิ่นก็ถือว่าทางช่างเพิ่นขาดปูนแล้วก็เหล็กเนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่นก็ได้พากันขึ้นมาทางพี้พี่น้องเอ้ย มาซื้อเหล็กให้เพิ่นเป็นปูนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โดย สวนผักสวนหญ้าเพิ่นกับผู้พี่น้องเอ้ย ทางน้องเดือนมันก็หดผักพี่น้องเนาะ ค่ำมาได้พี่น้องเอ้ยผู้ มื้อนี้ก็มาสองคนกับบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ช่วงนี้ก็หนาวแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ ศพนี่ก็แตกแฮงพี่น้องเอ้ย เอ้ย ว่าเผยก็ได้ น้องนุ่งก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้เนาะ ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องหลายเนาะ เพราะว่าทางนุ่ง มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องนุ่งเพิ่นเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นทางอ้ายเพิ่นบอกมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดหยัง เพิ่นมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังบ่ คือแนวใดพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นฝังหลักฮั้วอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ทางเดินน้องนุ่งเนาะ โดย โดย พี่น้องเนาะ ว่าเขามาหาน้องนุ่งเพิ่นบ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ คือปกไว้แบบนี้ โอ้ คือว่ามันเพนะ บ่แม่นเนาะ <laughs> ปกไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องนุ่งบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นบ่ได้ออกมา เพราะว่าเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะ ผักหญ้าเพิ่นก็ยังบ่ได้หดซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ พริกหมากพายเพิ่น เพิ่นก็แห้งบ่ได้เนาะ ทางน้องนุ่งเพิ่น โดย โดย พี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิเป็นมื้อหน้าพุ้นแหละพี่น้องเนาะ จะเข้ามาหาน้องนุ่งใหม่ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นคือสิเข้าโรงเรียนบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาน้องนุ่งนี่ต้องเป็นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะพี่น้องเอ้ย น้องนุ่งเพิ่นมาเนาะ โอ้ ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย บ่าวเผยก็จะได้ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทางบ่าวเผยกับบ่าวแสงก็จะได้ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่ามาอัปเดตเนาะ เบิ่งเฮือนของทางน้องเดือนเพิ่น ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางน้องนุ่งเพิ่นก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพราะว่าทาง เพิ่นเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าก็คือสิเลิกค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้ออกมาทางตูบพี้เนาะพี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ค่าน้ำมงน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไกลพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาหาทางน้องนุ่งน้องเดือนเนาะ ป๊าด เติมน้ำมันมื้อหนึ่งไปกลับนี่ 50,000 พี่น้องเอ้ย ป๊าด ช่วงนี้ก็น้ำมันก็แบบอยากแพงแน่พี่น้องเนาะ โดยก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ กะสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย FC พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยนี่เด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเฮ็ดคลิปดีๆคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้พาลาพี่ลาน้องเมือก่อนแล้วพี่น้องเนาะ ไปพบพ้อกันมื้อต่อไปเนาะ หรือว่าคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย